มีคนตั้งข้อสงสัยกับเราว่า เหตุใดเราจึงต้องยกเมืองซีจิ๋วให้แก่เล่าปี่ คนมากมายถามในสิ่งที่เราครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา การตัดสินใจครั้งนั้นนับว่าสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เหตุผลมีอยู่หลายประการ ประการแรกท่านคงได้เห็นแล้วว่า ทัพของโจโฉนั้นโหดเหี้ยมเพียงใด เขายกทัพมาหมายจะล้างแค้น และบดขยี้ซีจิ๋วให้ราบเป็นหน้ากลอง สังหารผู้คนไปนับไม่ถ้วน ในยามที่เราสิ้นหวังและกำลังจะพ่ายแพ้อยู่นั้น ท่านเล่าปี่แม้จะมีกำลังพลน้อยกว่า แต่ด้วยคุณธรรมในใจ ท่านเล่าปี่ก็ได้นำทัพมาช่วยเราโดยไม่ลังเล เขาช่วยชีวิตราษฎรของเราไว้มากมายนัก บุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ประการที่สอง ตัวเราเองก็แก่ชราและป่วยไข้ เรี่ยวแรงถดถอยลงทุกวัน จะให้ปกป้องบ้านเมืองจากภัยของอสรพิษอย่างโจโฉ หรือขุนศึกคนอื่นๆในภายภาคหน้าคงเป็นไปได้ยาก และประการสุดท้าย เมื่อมองดูบุตรชายทั้งสองของเรา คือโตซ่องและโตเอ๋ง เราก็เศร้าใจที่พวกเขายังอ่อนประสบการณ์ และขาดความสามารถในการแบกรับภาระอันใหญ่หลวงนี้ หากเราฝืนยกเมืองให้พวกเขา ก็เท่ากับผลักไสราษฎรทั้งหมดให้ไปตาย แต่ท่านเล่าปี่นั้นแตกต่างออกไป เขาเป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ฮั่น เป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่ง เปี่ยมด้วยความเมตตา และเป็นที่รักของทหารและราษฎร เราจึงเห็นว่า ไม่มีผู้ใดอีกแล้วที่จะเหมาะสมไปกว่าท่านในการปกป้องดูแลเมืองซีจิ๋วแห่งนี้ต่อไป ที่เราทำไปทั้งหมด ก็เพื่อความผาสุกของราษฎร และแผ่นดินซีจิ๋วเป็นที่ตั้ง หาใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตนไม่